อันยอง สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง My Rainbow ค่ะ ช่องนี้ก็จะมีแต่ความสดใสนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้โบด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับคนดูคลิปที่แล้วนะคะ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำการบำรุงเส้นผมในฉบับของโบเองนะคะ แล้วก็น้ำยากัดผมที่ทุกคนถามถึงมาเยอะมากๆว่าโบใช้น้ำยากัดผมของยี่ห้ออะไรนะคะ เพราะว่าเนื่องจากคลิปที่แล้วโบมาถึงก็ผมทองแล้วก็ลงน้ำยาย้อมให้เลยแบบไม่ได้บอกว่าที่กัดผมโบใช้ของอะไร วันนี้ก็จะมาแนะนำรวมไปในคลิปนี้เลยนะคะ ส่วนตัวบำรุงที่โบจะแนะนำนะคะ ก็จะมีพวกแชมพู oil อะไรแบบเนี้ยก็จะมาแนะนำแค่ไม่กี่อย่างแต่ว่าประสิทธิภาพคือดีมากๆแบบที่เราไม่ต้องไปนั่งทำร้านทำผมอบผมอบไอน้ำอะไรราคาแพงโบรู้สึกว่าพื้นๆแบบเนี้ยแต่มันสามารถทำให้สีผมของเรายังคงเป็นสีผมอยู่และผมก็ยังสุขภาพแข็งแรงได้ด้วยงบเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้แหละค่ะ ก็จะมาแนะนำแล้วก็บอกเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ โอเค เดี๋ยวตัวแรกเราจะเริ่มจากการบอกน้ำยากัดผมที่โบใช้ก่อนค่ะ โบใช้น้ำยากัดผมยี่ห้อของนิกาโอนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ เพราะว่าโบไม่ได้เอาผลิตภัณฑ์มานะนิกาโอตัวนี้โบซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ซื้อที่ร้านที่เขาขายของเอ่อ พวกอุปกรณ์การทำสีผมยาย้อมผมอย่างเงี้ย เออ ซื้อมาสองกล่องนะคะ กล่องแรกก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ กล่องที่สอง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ซื้อมาย้อมผม ตอนนั้นคือพื้นผมเป็นสีดำใช่ไหม โบก็จะเริ่มจากการย้อมลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ แต่ว่าเว้นโคนไว้ประมาณครึ่งข้อมือนะคะ ตรงโคนเราอ่ะมันจะมีความร้อน เพราะว่ามันติดกับหนังผมหนังหัวเราใช่ไหม เราก็ต้องเว้นโคนไว้นะคะ เพราะว่าเวลาทุกคนเวลาย้อมผิดๆอ่ะ มันก็จะแบบเฮ้ยทำไมความด่างตรงนี้สว่างกว่าตรงนี้วะ ทำไมปลายคือมืดมากแบบโคนแบบโคตรสว่างก็เพราะว่าเราไปลงโคนเริ่มแรกนะคะ เราจะลงโคนในช่วงของ สิบห้า นาทีสุดท้ายก็ได้อย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราในการที่แบบจะกัดผมอะเราก็ต้อง สามสิบ นาทีใช่ไหม เออ สิบห้า นาทีก็ค่อยลงโคนอะไรอย่างนี้ ที่โบลงรอบสองเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าผมเราเคยทำการกัดมาแล้วใช่ไหม ก็จะเริ่มเก็บรายละเอียดแล้วก็อยากจะได้สีผมที่มันแบบ ชัดกว่านี้แบบสว่างกว่านี้ เพราะว่าโบอะชอบลงสีพาสเทลก็คือพวกสีชมพู สีฟ้าอ่อนๆอะไรเงี้ย ก็จะใช้กัดอีกหนึ่งรอบนะคะ อันนี้สีผมโบคือสีผมเทานะคะ ไปใช้ของยี่ห้อนิกาโอะนะคะ น่าจะเบอร์ แปดจุดหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นสีเทาเข้ม แต่ก็ไม่ได้เข้มมากนะ เพราะว่าสระออกมามันก็จะเฟดออกเป็นสีเทาอ่อน ก็สีประมาณนี้แหละ อันนี้คือสระไปแล้ว ก่อนที่จะมาถ่ายคลิปก็คือสระมาแล้วรอบนึง แล้วก็เคยย้อมไปรอบนึงก็จะสีเข้มกว่านี้หน่อย แต่อันนี้ก็คือสีเฟดออกมาก็คือยังสวยอยู่เลยทุกคน นี่เก้าโอนี่คือโคตรแนะนำเลยนะ สีย้อมก็สวยแม่สีก็สวย สีกัดก็สวยก็คือ แล้วราคาก็ย่อมเยาในระดับหนึ่ง แนะนำแนะนำจริงๆ ก็คือตัวเนี้ยมันดีมากๆ ถ้าแบบคนที่อยากทำสีผมมันก็ต้องมีงบก้อนหนึ่งอะถูกปะอ่ะประมาณพันหนึ่งอะถ้าแบบคนผมสั้นประมาณโบโบให้งบแค่ประมาณห้าร้อยนิดๆประมาณนั้นอะอืมในการทำสีผมอะแต่อีกห้าร้อยก็อาจจะต้องไปซื้อพวกยาบำรุงผมมาด้วยนะ ไม่งั้นแบบเผื่อผมเราเสียมากอะไรเงี้ย เออแต่ว่าก็ต้องดูไอ้นี่ด้วยนะ ดูเส้นผมเราด้วยนะว่ามีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนนะคะ ไม่ใช่กะอยากจะกัดก็กัดเลยไม่สงสารผมเลย พอเวลาผมช็อตขึ้นมาทุกคนจะเสียใจมากๆเลยนะ
ว่าผมมันมีค่ากับเรามากๆ ถ้าผมเราไม่สวยหน้าเราก็จะแย่มากๆ
ก็ ฝากตัวนี้ที่ทุกคนแบบถามถึงก็ตัวนี้เลยที่โบใช้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ที่เห็นอันนี้ก็คือเป็นแชมพูที่โบใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ทุกคนเป็นยี่ห้อของ Swatch Shop นะคะ อันนี้ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็ซื้อที่วัตสันนะคะ อันนี้เป็นตัวแชมพูแล้วก็น้ำยา บำรุง เขาเรียกว่าอะไรครีมนวด เออ ใช้เป็นครีมนวดนะคะ ซื้อมาสองอัน อันนี้ที่โบซื้อมาใช้นะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่สำหรับคนที่ผมแห้งเสียแล้วก็หยาบกระด้านอะไรเงี้ย ก็คือตัวนี้ดีมากๆ โบเคยไปย้อมผมที่ร้านทำผม ร้านหนึ่งก็คือเป็นร้านหรูร้านใหญ่เลยแหละ แล้วเขาใช้ยี่ห้อนี้ แล้วมันหอมมาก มันหอมมาหอมจริงๆทุกคนแล้วแบบว่ามันผมมันนุ่มลื่นหอมแบบสระแล้วหอมมากก็เลยต้องแบบไปดูพี่เขาถาม แล้วก็ถามพี่เขาว่ายี่ห้อเนี้ยใช้ใช้ของอะไรอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยไปซื้อใช้ตามนะคะ และสรุปว่าผลลัพธ์ออกมาดีมากๆเลยค่ะทุกคน คือแนะนำเลยนะตัวเนี้ย ตัวนี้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  โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญที่สุดสำคัญมาก แล้วคือน้องแบบเละมาก ป๊าดหลุดแล้ว ก็คือตัวนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดธรรมชาตินะคะ อันนี้เป็นสกัดเย็นนะโบซื้อมาในราคา สองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ เป็นร้านตำรับไทยสมุนไพร เออ โบซื้อมา ที่วัตสันก็มีนะคะทุกคน อันนี้โบซื้อมาในห้าง อุ๊ย จริงๆมาราคา สามร้อยเก้าสิบห้า บาทว่ะ อุ๊ย แพงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าใช้ดีมาก แล้วใช้คุ้มมาก คือทุกคนอันเนี้ยโบโคตรจะแนะนำเลยนะ เพราะว่าโบเคยผมเสียผมช็อตมากๆ แล้วเพื่อนแนะนำว่าให้ใช้น้ำมันมะพร้าวหมักก่อนสระผม สามสิบ นาที แล้ว คือเราสระใช่ป่ะแล้วผมมันดูมี volume แล้วรู้สึกว่าผมเรามีความสุขภาพแข็งแรงดีมาก ใช้บ่อยๆนะคะทุกคนเส้นผมเราจะหนาขึ้นนะ จากเส้นผมเราแบบเคยบางเคยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าน้ำมันมะพร้าวมันมีสรรพคุณเยอะมากๆบางคนเอาไปกินเป็นน้ำยาลดน้ำหนักก็มีนะทุกคน
แนะนำ
เอาล่ะต่อไปเป็นตัวสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เป็นตัวนี้ อันนี้เป็นของ L'Oreal นะคะ อันนี้เป็นน้ำมัน oil น้ำมัน oil เออ น้ำมัน oil เป็นเซรั่มกลิ่น jasmine นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นน้ำหอมจากดอกไม้ หอมมากแนะนำอีกแล้ว ตัวนี้โบซื้อมาในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่วัตสันนะคะ ก็อาจจะมีโปร แต่จริงๆตัวนี้มันมีหลายสรรพคุณมากๆเลยนะ มีหลายสี มีหลายกลิ่นเยอะมาก มันมีสำหรับคนที่ผมเสียมาก เสียน้อย แห้งกร้าน อะไรเงี้ย ก็มีหลายยี่ห้อนะ เดี๋ยวโบจะแปะให้ดูปั๊บ อ่ะ ก็เนี่ย ก็ลองไปดูได้นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้เราจัดทรงผมได้ง่าย แล้วก็หอมนุ่มลื่นก็คือรับรองว่าหอมมากแน่ๆกลิ่นจัสมินคือโคตรหอม แล้วก็น่าจะเป็นกลิ่นที่ขายดีในระดับหนึ่งเลยนะคะทุกคน ตัวนี้มันก็จะทำให้ผมเราจัดทรงได้ง่าย ไม่แห้งชี้ฟูแบบ คือมันไม่ชี้ฟูทุกคน มันสามารถจัดทรงผมเราให้ดูแบบ เออ มีสุขภาพดีหน่อย แล้วก็กลิ่นหอม ก็คือตัวนี้ก็จะแนะนำ คือโบอ่ะใช้แค่ไม่กี่อย่างจริงๆนะเว้ย มีเนี่ย มีแค่เนี้ยจริงๆที่โบใช้อะในการทำสีผมที่ผ่านๆมา ใช้แค่นี้จริงๆ แต่ตัวนี้โคตรแนะนำเลยนะ ไปซื้อยังก็อย่าลืม ก็คือแนะนำจริงๆค่ะทุกคน มีประมาณนี้ที่โบใช้
Dance now, if you want me. Let's start. There's nobody here.
ค่ะ เรามาเข้าสู่ในช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ที่โบแนะนำไปในช่วงคลิปที่แล้วก็มีแค่สีตัวนี้เองนะคะ เพราะว่าโบใช้มาตลอดในช่วงการทำสีผมตั้งแต่ช่วงผมเสียผมช็อตโบก็ใช้แค่สีตัวนี้เองนะคะ อยากจะบอกว่ามันคุ้มค่าดีมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนสีผมและสีผมเสียผมเสียอะไรเงี้ย คือตัวนี้โคตรจะแนะนำเลย ก็คลิปหน้าค่ะทุกคนอยากให้โบทำอะไรก็สามารถบอกโบได้เลยนะคะ แต่ว่าโบก็คิดไว้แล้วแหละว่าคลิปหน้าก็อยากจะมาบอกตัวเซรั่มครีมเซเว่นที่โบชอบใช้มากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันดีกับโบมากๆ ก็อยากจะมาแนะนำแล้วก็แบ่งปันหรือว่าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับที่โบใช้อะไรเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะทุกคนก็โบจะรอทุกคนนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามกด subscribe แล้วก็กดติดตาม Facebook ไอ จี ด้วยนะคะ